คลิปที่สองมหาสมัยสูตรต่อขิตาวชิละหัตเทนะสมุทังอสุราสตาพาตโลวาสวาสัสเซจิอิทิบันโตยะสสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวีข้าสาเวไภจิติจิติจาภหาราโทนมุจิสหาสันจาลิปุตตานางังัภเพเวโลจานามกาตันหิตาวาภาลิงเสนังลาหุพัตโมปาขมง มาสมารโยธานิปตันเตภีคูนางสมิติงวานาสอาคูเทวาปทวีจะเตโชวาโยตธาขมุงวลุนาวาลุนาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตตาของลูนกกายิกาอาคูเทวายะสสินโนทัศิตสัศตากายาสัพเพรนาตตะวันิโนทีมันโตสติมันโตวันน้ามันโตยะเตโลมุต้ามนาภิกามุงภีคู่นางสมิติงวานง เ็นตุจเทวาสาริจะอัสมากจะทเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรากิตาสุริยัตสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรากิตาอากาศตานิปุรากิตาวาอาคูมันทวารากาอสุนังวาโสเสตุ ตะโกปะคาปุรินทะโตตาเสตเตตาสะทาคายาตะเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตสติมันโตนาวันโตโยสุสินโนมุทามนาภิกามงภพิกุนังสมิติงว่านังท่าคูสาภูเทวาชะละมกีสิฆาลีวาวิตะกาจะโลชาจะ มาผุพานิบาสิโนวรุณาสาธรรมมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลสุเลยยะลุจิละอาคูอาคูวาสวาเนสิโนทาเซเตศทาคยาตะเพนนาตะตะวนิโนอิมันโตสิติมันโตนาวันโตยะสิโนมัมนาภมขุนิสิสุขุนิสขุนสุนิสขนสุขุนสนิสุนสุขนสุนสุขุนิสนุสสส กทาปุทุสิกาอาโกอาโกมโนปุทุสิกาอัทาโกหาโยเทวาโยจะโลหิตวาสิโนปรคามมหาปรคาอาโกเทวาจะสสิโนทะเสเตสะทากยาสะเพนนัตตะวันนิโน ติมันโตชติมันโตอานวันโตเจสสินโนโมทามนาภิกขมังพิกขุนังสมิติงมานังสุกากขารุมหาอรุณาอาคูวิคานาซาสหอุทาสขยาปาโมคาอาคูเทวาวิจัขนาสัทธามัตตาหารักชามัตสมิสกาจายสัสสิโนธนะยังอาคาปิชโนโยติสาภิวัสติทะเสติสัตถากยาสัพเพนานาตวานิโน ติมันต่อชื่ิมันตัวนวันโตัวเจ้าสัสสิโนโมทัมมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวะนังเกมิยาตุสตายามากัตตกาจายาสัสสิโนสัมภิกติการามาเสตาจุตินามาจัสวานิมาระติโนอาคูอัท้าโูปุรินิมิตาทัสเสตเตตัสุตากายาตะเพนนาตตะวันนิโน ติมันโตชติมันโตวันนันวันโตเชสุสิโนโมธรรมนาภิกษุณที่นองสัมมาังพนธ์สัตเทเตเทวนิกายาสัพเพนานตตะวณีโนนามันวะเยนะอาคันชุมเยจันเยสติสาสหะปะบุตชาติมักีลังโอคาตินามาณาสวัางตะเคโมคาตารังนาคังกันทังวะสิตาติตังสุพรามมาปรมาตุจาปุตตายติมัตโตสหะทันนังกุมารูติโสหิจา โซปาคาสมิติงว่านางสหัสสาพระมาโรกานังมหาพระมาพิธิตาิปันโนชิติมันโตพิสมากาโยยเจสสิโสทาเสตตาอิสราคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสันจามาเสตโตอาคาอาริโตปริวาลิโตเตจัสเพอภิกกันเตสินเตเทวีสพามเกเตมาลาเซนาภิกามิปัสสะกันหัสามันที่ยังยีตะกันหัตาปันตา อาเกนาปันทะมัถุโวสมนตาปะิวาลิทาอาโมมุนจิทะโกจินังอิติตัตถามะเสโนกันหาเสนังปิสีปานินาตรมหัจจสลังกตวานะเพรวังยทาปสโกมีโกธนยันโตสุวิชโกสทาโสปัจจุทาวัตตสังุทโทอสยัมุเสตัจะสพังอภิญญายะวกิตตวานจุมาตโตอมันตยิสัตา สาวกีสาสนีนรติมาราเสนาพิกันตาเตวิชานาถาพิกของลุงเตจะอัตตป็มตงรุงสุตวาพุทธสาวาสนั่งวิจาระกิปกามุงนิสังโลมปิอินชิยุงสเพวิชิตะสังขามาพยาติตาเยสสิโนโมทันติสาวพูเตสาวกาเตชะนิสตาติจุลละชายยปกรณ นมมีพุทธเตชะสารตนตยธรรมมีกาเตชะประสิทธิประสิทธิวานารายพรมิสุราสิทธิพรมาจัยอินท่าจะจตุโลกาคับพีลักกะสมุตธาโพธุงคขังคาจัตสัปรมชัยยประสิทธิปาวันตุเตชะยาชะยะทรณีทรณีอุตติอุตตติ นาทินาที่ชายาชายาคะคนระตนลนิิัสนิลันใสเส้นไมหลอดจะพุนนอราชีชายาชายาคำพีระสมพีนาเกินตานาคีพีศาสจะพูตะกาลิมตยาชายาตุนนิมิตาโรชียาชายาสิงคีสุธาตาน a m ุข a i a ชายาชายาวารุน namu p r า s a ชายาชายาจำปาทินาคะกุระคันทุกชายาชาย อาจคนนตุรงสุขาราภุชงสีหาพีกาที่ป่าชยาชยวรุณนำพระญาตาจิตาชินาเสนนารีปุนสุตินรดีชยสุเกชยาสุขาสุขาจีวีชยาชยทอรณีตาเลสตาสุชัยาชยชยทรณีสามตินสตาชยชยมังครารันญาป่าวเคชยาชยาวรุณนำ ยักษีใยชยครักษาเสสุรภูชติตาใจยัยะรมเมนทักนาใจยชยะราชาธิราชชัยชจยัชยะปทวิงสะพังใยชยะอรหันตาปฏิกปุตสาวังใจยชยะมหิสุโรหาโรหารินติว่าใจยชยะปรมสุรคโคใจยายะนาโควิรุณนโควิรุป โคจันติมารวีอินโทจเวนเตโยจกุเวโรวะลุโนพิจักพีวาโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตระตะโกอัทารสมหาเทวาสิติตาภาษาอาอาทโย อิสีโนสาวกัสัพพภาชัยยราโมภาวันตุเตชัยยธรรมโมจัสโคจัสสะปาโลจะชัยยะกัมเอเตนาชัยยาเตชินนชัยยสุติภาวันตุเตเอเตินาโพตเตชินนโหตุชัยยมังคลังชัยโยปิพุตัส สสิลิมาโตอยังมารัสจปาปิมาโตะปราชายุอุปสายัมโพธิมันเตปโมติตาชัยยะทาธาพรหมคณาเมฮิสโนชัยโยปีพุตสสิลิมาโตอยังมารัสจปาปิมาโตะปราชายุ โกสยัมโพสิมันเตพโมติตาชัยยาตาอินทะคะนาไมหิสิโนชยโยปิพุทธสาเชลิมาโตอายังมารัสจะปาปิมาโตปราหะชโยโกสยัมโพธิมันเตปโมติตาชัยยาตาเตวคะนาไมหิสิโนชยโยปิพุทธสาเชลิมาโตอายังมารัสจะปาปิมาโตปราหะชโย โกสยมโพธิมันเตปโมติตาใชยยาตาสุปันนาคณะไมสิโนชโยปีพุทธศาสนิมาโตยังมาลัสจปาปิมต์ร拉ชายโยโกสยมโพธิมันเตปโมติต ชัยะตธานาคณาเมหิสินาปโยชนปุตตะสิลิมาโตอายังอาลัสจัปปาปิมัตปาราชโยโคสยัมโพติมันเตปโมติใชัยะตธาสัพพมมะคนาเมหิสินชัยช่ตโพธิยามูลิสักญาณังนันเทวตานุวิวังตวังวิชายโหหิชายาสฉายมังคเลอปาราจิตตปันนังเก ทิเสปฏิวิปภะเลปิเสษเกษาปะพุทธานังอาคาปตะโมติสุนากาตังสุมังคลังสุภาภาตังสมติตังสุโนสมุตโตจาสยิตังปัมมะชาลิสุปทากินังกายกัมมังวาจากปทากินังปทากินังมโนกัมมังปนิติเตปทาคินังปทากินานิกัตตวานารปันตัปเตปทากินั นเตอัตถรัตตาสุกิตาวิรุณหาปุตสาสนอโรคาสุกิตาโฮตาสหัสสเปยาสิปิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงธานีอจิตกาธาธิกายุคตตาหุนตุสิกิตาหุนตุสัพปาราคันตุสัพสัตตานังราคันตุชินาซาสนังยากาจิพัันาเทสังสัพเพปุรินตุมารรธา ยุตกาเลปวัตสั lo, ้นตุวัดสั in, ่งวัตสาวราหกาโลคาจุปัตวาเตสั hm, ่งนิวาลินตุจะสัพพทากายสุขังจิตตะสุขังอรหมตุยาตัง